สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดาม Hans ค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้พี่น้องอันเห็นบ่ค่ะ พี่ตุ๊กตาพาเข้าครัวอีกแล้วอายทวนๆนะคะ อันนี้คือต้มข้าวเหนียวเปียกค่ะพี่น้อง มื้อนี้นี่พากินข้าวเหนียวเปียกได้มื้อนี้ ข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ อ่า พี่กะข้างหม้อเดือดๆเด้อพี่น้อง อันดับแรกพี่ต้มน้ำเดือดๆนะคะ พี่ก็ล้างข้าวเหนียวค่ะ เฮาก็ละทำความสะอาดล้างข้าวเหนียวดีๆล่ะค่ะ เฮาก็มาลงในหม้อน้ำเดือดๆนะคะ มาต้มนะคะ พี่ใส่ข้าวก่ำลงไปนำนิดนึงนะคะ ข้าวเหนียวดำพี่น้อง <coughs> ใส่ข้าวเหนียวดำลงไปนำนะคะ ค่ะ พี่สิเอาลำไยใส่นำค่ะพี่น้อง ตอนนี้พี่ก็ต้มข้าวเหนียวนะคะ พี่ใส่ข้าวเหนียวดำลงไปนำนะคะ พี่น้อง เพื่อว่าให้สีสันสวยงามค่ะ พี่ใส่น้ำตาลลงไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ตอนพี่ต้มนะคะ พี่ใส่น้ำตาลลงไปแล้ว ความหวานก็แล้วแต่ เอ่อ พี่น้องนะคะ มักนะคะ ว่ามักหวานมักอันนั้นซ้ำใดนะคะ มักหวานน้อยหวานหลายซ้ำใดนะคะ หวานน้อยหวานมากแล้วแต่ความพอใจความชอบนะคะ หลังจากนี้เฮาก็มาตักเบิ่งนะคะ ว่ามันเหนียวมันข้นพอหรือยัง มันเหนียวหนืดพอหรือยังนะคะ เคล็ดลับอันนึงคือถ้าพี่น้องอยากให้เหนียวนะคะ ให้เหนียวหนืดกว่านี้พี่น้องก็ ใส่แป้งมันลงไปค่ะ ละลายแป้งมันพี่น้อง ละลายแป้งมันนะคะ ใส่น้ำ แป้งมันละลายน้ำนะคะ แล้วก็มาเทลงนะคะ พี่น้องก็จะได้ความเหนียวนะคะ ของข้าวเหนียวเปียกเฮานะคะ อันนี้คือแป้งมันพี่สิอันเทลงนะคะพี่น้อง พี่ละลายไปแล้ว พี่สิเทลงนะคะ เทแล้วก็คนเบิ่งนะคะ พี่น้องว่าเฮาจะมักข้นส่ำใดนะคะ เห็นปะคะ มันจะชอบข้นเท่าไหนเฮาก็ เบิ่งในอันข้าวเหนียวเฮานะคะ เห็นไหมคะพี่น้องเห็นไหมความข้นมันก็จะขึ้นมานะคะ แซ่บๆเห็นปะคะ ใส่แป้งปุ๊บมันก็จะใสนะคะ พี่น้อง ถ้าพี่น้องมักข้นอีกก็นี่ก็เติมลงไปอีกนะคะ เติมลงไปอีกนิดนึงนะคะ ก็คนให้แป้งสุกค่ะ คนจนแป้งใสนะคะพี่น้อง พี่บ่มีใบเตยค่ะพี่น้องเสียอย่างเดียว เห็นไหมคะ จนแป้งจนแป้งใสนะคะพี่น้องแป้งใสได้ที่เฮากับปิดไฟนะคะ แล้วก็ไปเฮ็ดกะทิค่ะพี่น้อง <coughs> เฮ็ดกะทิมาใส่ราดนะคะแล้วก็แกะลำไยใส่นะคะพี่น้อง ลำไยพี่ใส่มือนี่เป็นลำไยกระป๋องค่ะพี่น้องค่ะ เป็นลำไยกระป๋องนะคะพี่พอแล้วนะคะพี่น้องเพราะว่าแป้งพี่ใส่ได้ที่แล้วนะคะ พอแล้วค่ะพี่น้องพี่ก็จะปิดไฟนะคะ พี่น้องคะ ลำไยที่พี่สิใส่ใส่ใส่ข้าวเหนียวเปียกมื้อนี้นะคะ ข้าวเหนียวดำเปียกนะคะ ข้าวเหนียวเปียกเฮานะคะ พี่ใส่ลำไยกระป๋องค่ะพี่น้อง ที่ซื้อมาจากร้านเอเชียค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ถ่ายสดน้ำกันแซ่บๆเด้อจากกับพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดาม Hans ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ครูนำเด้อจ้า ลำไยลอยแก้วค่ะพี่น้อง ลำไยกระป๋องนะคะ เฮากะเปิดลำไยแล้วเฮากะเทเตรียมไว้นะคะ ไว้ถ้าใส่ข้าวเหนียวเปียกเฮานะคะพี่น้อง เห็นบ่คะ ค่ะ ลำไยบ้านเฮาแต่ว่าเพิ่นใส่กระป๋องเนาะค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็ เตรียมข้าวเหนียวเปียกเข้ามาเลยค่ะ แล้วกับกะทิเนาะค่ะ พี่ก็อุ่นกะทิค่ะพี่น้อง เอากะทิอ่ากล่องนะคะ กะทิกระป๋องเข้ามาอุ่นนะคะ แล้วก็เติมเกลือนิดหน่อยนะคะ พี่น้อง ใส่เกลือลงไปนำค่ะ เพื่อว่าสิได้นัวๆนะคะ กะทินัวๆจังแซ่บพี่น้อง เฮ็ดข้าวเหนียวเปียกนะคะ กะทิเดือดแล้วเราก็จังไปตักราดนะคะพี่น้อง พี่น้องคะ ข้าวเหนียวเปียกเราก็ต้มแล้วๆนะคะเราก็จะได้ข้าวเหนียวเปียกนะคะ ที่เหนียวนุ่มนะคะ เหนียวนุ่มเหนียวหนืดนะคะ พี่น้อง แล้วกะทิพี่ตุ๊กตาก็ต้มอุ่นแล้วเรียบร้อยนะคะ ผสมเกลือนิดช้อนชาหนึ่งนะคะ พี่น้อง แล้วนี่ก็คือเนื้อลำไยนะคะ เนื้อลำไยกระป๋องที่พี่ตุ๊กตาเตรียมไว้นะคะ พี่น้องจะเอาเนื้อลำไยนะผสมในข้าวเหนียวเลยก็ได้นะคะ ถ้าพี่น้องมักนะคะ หรือพี่น้องจะผสมต่างหากก็ได้นะคะ เราก็ลองเบิ่งนะคะนะว่ามันจะเป็นจั่งใดนะคะ มามามาซดนำกันเด้อจ้าพี่น้องข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะกับพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดามรัฐมินนิโซตาอเมริกาหม่องเก่าค่ะมื้อนี้เฮ็ดของหวานค่ะพี่น้อง ขนมหวานค่ะ ขนมหวานไทยๆเฮาข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะพี่น้อง ในที่สุดเฮาก็ได้ข้าวเหนียวเปียกลำไยที่เฮาต้องการนะคะ พี่น้อง เนื้อลำไยนะคะ เนื้อลำไยแน่นๆนะคะกับน้ำกะทิมันๆข้นๆนะคะ พี่น้อง มาค่ะมามาซดนำกันค่ะกับพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดาม Hans ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในเด้อค่ะ พี่น้องมากินของหวานแซ่บๆนำกันนะคะ กินข้าวเหนียวเปียกลำไยอยู่อเมริกานะคะ รัฐมินนิโซตาอเมริกานะคะหม่องพี่ตุ๊กตาอยู่นะคะ ตอนนี้ก็หนาวพี่น้อง หิมะห้อมสิมาจ้าพี่น้องค่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ขอบคุณพี่น้องปองปายที่เขามาให้กำลังใจนะคะ เขามาสนับสนุนเขามา support นะคะ มากดไลค์กดแชร์ให้พี่ตุ๊กตานะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ พี่น้อง ข้าวเหนียวเปียกลำไยจ้าข้าวเหนียวเปียกลำไยเนื้อลำไยแน่นๆนะคะ เฮ็ดอยู่อเมริกาค่ะพี่น้อง เอ่อปรุงโดยพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดาม Hans ค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันค่ะ มาซดนำกันแซ่บๆค่ะ ของหวานไทยเฮานะคะ ของหวานไทยนะคะ ขนมไทยดังไกลถึงอเมริกานะคะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ พี่กะตักอันข้าวเหนียวเปียกนะคะ พี่น้อง พี่ก็สิเติมกะทินะคะ เติมกะทิโรยหน้านะคะ พี่น้องเนาะ เห็นบ่คะ ใส่กะทิลงไปนะคะ พี่มักกะทิร่อยๆนะคะ พี่น้อง เห็นปะคะ น่ากินบ่บาดนี่ มาค่ะพี่น้องมาซดนำกันค่ะ ของหวานนะคะ ขนมหวานนะคะ เอ่อ ข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ พี่น้อง ใส่ ข้าวเหนียวดำนำค่ะ สีกะ สีสันกะน่าทานนะคะ พี่น้อง มามามาซดนำกันค่ะ พี่น้องค่ะ มาจ้าพี่น้องมาซดนำกันค่ะ สดแซ่บๆนะคะ ข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ พี่น้องเห็นไหมคะ ข้าวเหนียวกะสิเหนียวนะคะ พี่น้อง เหนียวหนืดนะคะ พี่น้องค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวเหนียวเหนียวหนืดกะทิขาวข้นๆค่ะพี่น้อง กะทิขาวมันข้นข้นหวานนะคะ พี่น้องมักหวานก็ใส่หวานนะจ๊ะ ไผบ่มักหวานนะคะ ก็แล้วแต่ความพอใจนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะพี่น้อง เนื้อลำไยแน่นๆค่ะ เดี๋ยวพี่ซิมกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะ อืม อืม กลมกล่อมค่ะพี่น้อง แซ่บหลายค่ะ แซ่บหลาย หวาน หวานบ่แม่นแบบหวานหาย หวานพอดีนะคะ กะทิพี่ก็ใส่เกลือนะคะ เอ่อ กลมกล่อมค่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะพี่น้อง ลองชิมนะคะ ชิมลำไยนำนะคะเนาะ ชิมลำไยด้วย ค่ะ นะคะพี่น้อง แซ่บๆหวานๆมันๆจ้ะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อจ้าสิได้ติดใจนะคะ ข้าวเหนียวเปียกลำไยเฮานะคะ ดังไกลฮอดอเมริกาค่ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดอยากเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ชีวิตต่างแดนนะคะ ชีวิตเมียฝรั่งต่างแดนนะคะ พี่น้อง อยากหยังก็ได้เฮ็ดกินเองค่ะ แต่ว่าเฮ็ดกินแซ่บก็ไปกินอยู่ร้านพี่น้อง พี่เคยไปแถวนำร้านนะคะ บ่แซ่บซ้ำเฮาเฮ็ดกินซ้ำนะคะ กะทิขาวๆมันๆนะคะ ลำไยเนื้อแน่นๆ แต่ว่าเป็นลำไยกระป๋องก็ยัง กะพอแก้ขัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อจ้า เขามาให้กำลังใจพี่ตุ๊กตานะคะ คลิปนี้นะคะ พี่กะพาเฮ็ดของหวานนะคะ พี่น้อง พี่พาเฮ็ดของหวานกินของหวานนะคะ เอ่อ ข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแล้วก็ ข้าวเหนียวดำนะคะ ผสมกันค่ะพี่น้อง สีสันกะจัง ออกมาสีอำทำนะคะเนาะ พี่ก็สิขออนุญาตนะคะ จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง จังพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อยู่ดีมีแฮง โชคดีร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีค่ะ